สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารคนเดินทางนะฮะ ก็เมื่อกี้นี้นะฮะ ผมก็เพิ่งเข้าไปที่เซเว่นหน้าปากซอยนะฮะ ก็เจอกับเมนูหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือเมนูนี้นะฮะ ข้าวแกงกะหรี่ไก่และไข่ข้นนะครับ ตาลักกี้ราคา 65 บาทนะครับ เขาบอกว่าเครื่องแกงกะหรี่นี่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเขาบ้างนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับส่วนผสมของเขาก็มีข้าวสวยญี่ปุ่นนะฮะ มีแกงกะหรี่ น้ำหอมใหญ่ แล้วก็เครื่องแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะฮะ รวมถึงเครื่องปรุงรสน้ำมันพืชแครอทแอปเปิลและขิงนะฮะ แล้วก็มีไข่ข้นนะฮะ มีไข่ไก่เนื้อไก่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็ครูปในปกกับรูปอาหารของจริงก่อนนะฮะว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ แกะยากนะฮะทุกคน ผมว่าก็โอเคนะฮะ แต่ว่าสีแกงกะหรี่กับสีไข่มันจืดไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็เปิดฝาออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นไข่ข้นนะฮะ แล้วก็ข้าวญี่ปุ่นนะครับ กินพร้อมกับแกงกะหรี่เนื้อไก่เลยนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคครับ แกงกะหรี่ของเขาผมว่าก็สัมผัสได้ถึงเครื่องเทศหลายๆอย่างเลยนะฮะ เป็นแกงกะหรี่ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเขาบอกมานะครับ ผมว่ารสชาติแกงกะหรี่ของเขาแรงมากนะฮะ อร่อยดีนะครับ ไม่แพ้ไปกินที่ร้านเลยนะฮะ แต่ถ้าไปกินที่ร้านราคาน่าจะสูงกว่านี้นะฮะ ราคาจานหนึ่งน่าจะเป็นร้อยนะฮะ หรือว่าเฉียดร้อยก็เป็นได้นะฮะ ถ้าไปกินในร้านนะฮะ แต่ว่าซื้อที่เซเว่นกินก็ประมาณ 65 บาทนะฮะ เมื่อกี้ที่ผมเข้าไปนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเมนูข้าวแกงกะหรี่ไก่และไข่ข้นนะฮะ จากเซเว่นอีเลฟเว่นตาลักกี้นะครับ ราคา 65 บาทนะฮะ ก็สำหรับอาหารแช่แข็งของเซเว่นนะฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับบรรดานักเดินทางหรือพนักงานออฟฟิศก็ดี พนักงานที่ใช้แรงงานก็ดีนะฮะ เพราะว่าสะดวกรวดเร็วนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อร่อยจังเลยทุกคน